โมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สาธุ
อืม วันนี้คือ วันที่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้เป็นวันธรรมสวนะที่สำคัญวันหนึ่ง คือเป็นวันมาฆบูชา เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาเรียกอีกวัน เรียกอีกอย่างว่าวันจาตุรงคสันนิบาต คำว่าจาตุรงคสันนิบาตก็คือการประชุม มีองค์สี่ การประชุมมีองค์สี่มีอะไรบ้างคือ องค์องค์สี่ก็คือข้อหนึ่งองค์องค์หนึ่ง ได้แก่ พระ ที่มาประชุมกันทั้งหมดโดยที่ไม่ได้รับนัดหมายมาด้วยกันหนึ่งพัน สองร้อยห้าสิบองค์ด้วยกันมาเฝ้าพระพุทธเจ้า องค์ที่สองก็คือ พระที่มาทั้งหมดทั้งหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบนั่นแหละ เป็นพระที่ได้รับการอุปสมบทโดยตรงจากพระพุทธเจ้านี่เป็นองค์หนึ่ง องค์ที่สาม ก็คือ พระสงฆ์ทั้งหมดที่มานั่นแหละล้วนจะเป็นพระอรหันต์หมดกิเลสคือความไม่ดีต่างๆนี่เป็นองค์หนึ่ง องค์ที่สี่ก็คือวันนั้นเป็น วัน ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสามของปีนั้น นี่เป็นอีกองค์หนึ่ง รวมทั้งหมดก็เป็น จาตุรงคสันนิบาตสี่องค์ด้วยกัน และวันจาตุรงคสันนิบาตนี้ ญาติโยมทั้งหลายก็คงจะได้ทราบเรื่องราวละเอียดจากพระท่านเทศให้ฟังมาแล้วก็ได้ แต่วันนี้ เวลาที่จะ ทำสักการะบูชาด้วยการเวียนเทียนในสถานที่ที่เป็นที่ ที่ประดิษฐานพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ โดย เวลาใกล้เข้ามา ได้เวลาที่ที่จะทำทำตามที่ที่กล่าวนี้ ดังนั้นการที่จะ ทำพิธีสักการะบูชาด้วยการเดินเวียนเทียนเนี่ยจะต้องกล่าวนำคำ บูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ตาม ตามตามหลักการนี้อีกนะ นี่ก็ก็บัดนี้ก็ขอให้ญาติโยมทั้งหลาย จงตั้งใจ กล่าวคำ ถวายดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็ขอให้ พวกเราที่เป็นพระสงฆ์ และญาติโยมทั้งหลายทุกคนจงนำเอาดอกไม้ธูปเทียนขึ้นประนมและระวังองค์ซึ่งได้ว่ากล่าวตามอาตมาจะเลยนะว่าในโอกาสนี้ ว่าตามนะโมก่อนนะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อัจฉายัง
ชายา
มาคะ
มาคา
ปุณณมี
ปุณณมี
สัพสัมปตา
สัพพตา
มาคะ
มาคะ
นักขัต
นะ
เตนะ
เตนะ
ปุณณะ
ปุณณะ
จันโท
จันโท
ยุตโต
โต
ยัตถะ
ยัตถะ
ตถา
ตถา
คะโต
คะโต
อะระหัง
อะระหัง
สัมมาสัมพุทโธ
สัมมาสัมพุทโธ
จาตุรัง
จาตุรัง
ทิเต
ทิเต
สาวกะ
สาวกะ
สันนิปาเต
สันนิปาเต
โอวาทะ
โอวาทะ
ปาติโมกขัง
ปาติโมกขัง
อุทิสิ
อุทิสิ
ปะทาหิ
ปัฏฐาหิ
อัฏฐะ
อัฏฐะ
เตระสานิ
เตระสานิ
สัพเพสัง
สัพเพสัง
เยวะ
เยวะ
ขีนา
ขีนา
สวานัง
สวานัง
สัพเพเต
สัพเพเต
เอหิ
เอหิ
ภิกขุกา
ภิกขุกา
สัพอาสัพเพติ
สัพเพติ
เตอนา
เตอนา
มัตติตาวะ
มัตติตาวะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
สันติตัง
สันติตัง
อาคตา
อาคตา
เวลุเน
เวลุวเน
กะลันทกะ
ภวันทกะ
นิวาเต
นิวาเต
มาคะ
มาคะ
ปุณณมิยัง
ปุณณมิยัง
อัฏฐะ
อัฏฐะ
มานะ
มานะ
กัจฉายายะ
ตัสสายายะ
ตัสมินจะ
ตัสมิงจะ
สันติปาเตสันติปาสันนิปาเต
สันติปาเต
ภะคะวา
ภะคะวา
วิสุทธุ
วิสุทโธ
โอสถัง
โอสถัง
อัฏฐะอะกาเต
อากาสี
อะยัง
อายัง
อัมหาตัง
อัมหากัง
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
เอโก
เอโก
เยวะ
เยวะ
สาวกะ
สาวกะ
สันนิปาโต
สันนิปาโต
อะโหสิ
อะโหสิ
จาตุรัง
จาตุรัง
ทิโก
ทิโก
อัฏฐะ
อัฏฐะ
เตระสานิ
เตระสานิ
ภิกขุ
ภิกขุ
สตานิ
สตานิ
สัพเพ
สัพเพ
สังเยวะ
สังเยวะ
ขีนาสวานัง
สีวาสวานัง
มะยันทานิ
มัจจทานิ
อิมัง
อิมัง
มาคะ
มาคะ
ปุณณมี
ปุณณมี
นักขัตตะ
นักขัตตะ
สมยัง
สัมยัง
ปะ ปะกาละ
อักกาละ
สะดิสัง
อธิสัง
สัมปตา
สัมปตา
จิระ
จิระ
ปะริ
ปาริ
นิพุตัมปิ
นิพุตัมปิ
ตัง
ตัง
ภะคะวันตัง
ภะคะวันตัง
อนุสระ
อนุสาระ
มานา
มานา
อิมัสมิง
อิมัสสมิง
ปัสสะ
ปัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
สักขิภูเต
สัพพิภูเต
เจติเย
เอติเย
อิมานิ
อิมานิ
อิเมนิ
อิเมนิ
ทีปะ
ทีปะ
ทูปะ
ทูปะ
ปุปผา
ปุผา
นิสกาเร
นิสกาเล
อิ ตัง
ตัง
ภะคะวันตัง
ภะคะวันตัง
ตานิจะ
ปานิจะ
อัฏฐะ
อัฏฐะ
เตระสานิ
เตระสานิ
ภิกขุ
ภิกขุ
สตานิ
สตานิ
อภิปู
อภิปู
ชยามะ
สยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภะคะวา
ภะคะวา
สาวกะ
สาวกะ
สังโฆ
สังโฆ
สุจิระ
สุจิระ
ปะริ
ปาริ
นิพุโต
นิพุโต
คุเนหิ
คุเนหิ
ภะระมาโน
ภะระมาโน
อิเม
อิเม
สักกาเร
สักกาเร
ทุกขตะ
สุภัตตะ
ปันนา
ปันนา
กาละ
กาละ
ภูเต
ภูเต
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ตอนนี้อ่าขอเชิญเชิญจุด จุดธูปเทียนได้แล้ว
อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขา โตภะคะวะตาธัมโมสันทิติโกอะกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยเหติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติทางจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสา ติ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิติโกอะกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยเหติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติทางจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสา ติ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจร ณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเจตังโลกัสสา อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญโยเหติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสา